ซึ่งในวันนี้นะคะปอยเนี่ยก็นำเรื่องของ มาฝากทุกคนมีความรวดเร็วสูงในการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ใช้งานง่ายหมดกังวลในเรื่องต่างๆที่สำคัญนะคะยังมีราคาถูกมากๆเลยค่ะโดยจะมีฟรีค่าจัดเก็บใน 10 กิกะไบต์แรกจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันใน Cloud the Series อีกเช่นเคยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะปอยเนี่ยก็นำเรื่องของ BigQuery มาฝากทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ BigQuery คือ Managed Service Data Warehouse Platform เป็นบริการ Data Warehouse สำหรับลูกค้าที่ต้องการทำ Data Consolidate คือการรวบรวมเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ซอสมาจัดเก็บเป็นศูนย์กลางข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อสะดวกต่อการเรียกใช้หรือการนำไปเข้ากระบวนการทำ Data Analytics จุดเด่นของ BigQuery นะคะก็คือมีความรวดเร็วสูงในการเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่ใช้งานง่ายและ BigQuery นะคะก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเครื่องมือ BI ต่างๆเพื่อทำรายงานการแสดงผลได้ไม่ว่าจะเป็น Looker Studio หรือ Tableau เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ Google Cloud ยังเป็นผู้ดูแลระบบให้เราทั้งหมดตั้งแต่ Infrastructure โดยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องดูแลระบบใดๆเลยจากฮาร์ดแวร์จนถึงซอฟต์แวร์ และลูกค้านะคะก็สามารถที่จะหมดกังวลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบล่าช้าหรือไม่ระบบจะหยุดชะงักหรือเปล่าหรือพื้นที่จัดเก็บจะเต็มไหมสิ่งเหล่านี้นะคะจะหมดไปค่ะและระบบนะคะยังจะสามารถขยายประสิทธิภาพตามปริมาณงานแบบอัตโนมัติให้อีกด้วยค่ะซึ่งลูกค้านะคะเพียงแค่บริหารจัดการระดับข้อมูลเพียงอย่างเดียวและลดต้นทุนรวมในการทำระบบ Data Warehouse เพราะ Google นะคะคิดค่าใช้จ่ายตามการใช้งานจริงที่สำคัญนะคะยังมีราคาถูกมากๆเลยค่ะโดยจะมีฟรีค่าจัดเก็บใน 10 กิกะไบต์แรกและหลังจากนั้นนะคะจะคิดราคากิกะไบต์ละ 0.02 เหรียญเท่านั้นค่ะซึ่งในความเป็นจริงนะคะถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยมีการติดตั้งระบบ Data Warehouse ไว้ใช้เองนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะโดยยังไม่ได้การันตีด้วยนะคะว่าจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องของ BigQuery ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้ที่ช่อง Tangerine เลยและสำหรับวันนี้นะคะปอยต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ